สบไปดีพี่น้อง,องของฝ่ายมะคุก็ส่งเท้าคู่บ้านหน้าอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของสนามวิจุวรรณคูพี่น้องเป็นสันที่นี่ก็เป็นสันซีพี่น้องที่แบบว่าเวลาเวลาลรถดรวอว่าใครสะดวกซีมาแบบว่ารถตู้หรือว่ารถมีในะว่ารถใช้าทางอะไรพี่น้อง เพื่อนกาเอาเพื่องเอาพ้องมาเด็กะกะซิบประมาณนี้นาองพี่น้องเพืนกะมีจุดทางเขา่าอยู่เป็นซิปอยู่ด้วยพี่น้องกะมีแต่ละทางเขา่าแล้ว่ะคืออันนี้คือปนไหยเป็นบริการฟรีพี่น้องหลังจากที่วราใส่แล้วไปเอาพ้องอยู่รถนะพ้องอยู่รถก็มาป้าไว้ขึนแนละ้วเพื่อนกะเขาสนามบินเขาไปทางในแบบนี้ไปเ็กอินรถแต่ซิปประมาณนี้นาองพี่น้องเนาะอาคั้นจอวรถเพื่อนพี่น้องพกสัน นี่ฮวกสถนะานอาคารจอดรถที่แถวทีท่นนี่แต่ว่าอันนี้เขาเอิ่น่าจอดในชั่วข้าวอันนี้นะคนมาสง่งด้วยอย่างที่พี่น้องนะมาสง่งแบบคนกะชิลงประมาณแถวนี้คนกะจอดได้แป๊บหนึง่งเอาของลงเนะาะเขาเอิ่นา่าเอาของลงเอาสัมภาระลงแล้วคนก็จะจะไปไป่นนะฟังนั้นแมนเมันมาหา เพิ่นมาหาพี่นอ้องความซูงหูกับจนดับป้าพี่นอ้องเสาคุยนก็จต่ยางออกไปก็สิบ้านนั่นนะแต่ากาศิประมาณนี้ได้นาะพี่น้องเนาะอันอกกนี้น้องกระเจนเพิ่นใส่เข้าไปทั้งในจับา้นักคนกับมีแต่เอาลงมาตลอด่อไป,อ,อ,าาไปอันนี้พี่น้องก็จะเอาเข้าไฟอันนี้เนาะ พี่เจ trip, ็ดเจ็ดทางเขาเป็นซิปอันนี้ทางเขาที่เจ็ดนะลุ้วยเราพิจิือพี่น้องพี่น้องนั่นเป็นการอะไรค่อยบุิการเป็นเือทวิตมากอะจะขึ้นเต้นแน่พี่น้องเล้ยตอกไมไม่เลยหลายทางนทางนันก็คนคนฝืนคนรูปบุการพี่น้องอันนี้ขึ้นมากเึ้นกก้าขามาก อาตัวพี่นออ้องมากเป็นกำลังใจให้ซาคูเนี่ยพีนออ่น้องเอ้ยคนคนคนดูแต่ทงไฮทงหน้าเขาไม่เห็นวันทีจะเลิญเนาะพี่น้องตรงนี้จักบวันหนึ่งแหละทีห้าจะได้มาสนามบินอย่างนี้ ทีมันจะมาขึ้นเครื่องบินแค่นี้นี่คือ้ายแค่นี้าลแหงพี่น้องอะไรนั่งแกจะเป็นหมือนๆได้นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็จะก็แถวนี้คือคนร้ายเด็กพี่นองทางเขาที่หา นจองรถตู้มาหามแล้พี่น้องเนาะเจะมีป่ายนะมีป่ายแต่คแบบว่าคุ้มใจคุ้มใจมากเลิคนก่าที่มนรถเป็นรถโค้งหงแฮมเลยพี่น้องเ่าที่เบิรงกห้องแฮมแค่เราล้างจากหันแค่เาก็หามไปห้งแฮมเหมี่แค่พักไหนอหนหลายแห่งนี้พี่น้อง ผูมาสังเกตเห็นเดี๋ยวพี่น้องทางเขาคนกบ็บอกข้างใน,นว่าเอาเอิญว่ามาหับจากสายการบินใดเดือพี่น้องนี่คือซีแมนหรือว่าเป็นเทือกลขา เขี่รถพี่น้องเห็นเพื่อนกับสาวคู่เห็นหรอนั่นวัวเจงต้องพี่น้องอนเนาะเพราะว่านั่แน่หมกไฟทางหนอขนะาดหาข้าขี่รถมาเจ้าคู่แน่เอ็นว่ามันจะอยู่จุดตรงจุดกลางไงอันนั้นดนะีว่าเป็นสันทุ่นะ แต่ว่ามานี่ผัดออกไปเบียงเบียงไปนี่ผีนกเมนตื่นเช้าคู่ว่าไปนะนี่เลยนี่ว่าเป็นป่าย เพินก็มีตั้งมาไล่แข่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบอสั่งทั้งยิดอเออเป็นสองทั้ยิด ยีิบสองพี่น้องงางขึ้นไปว่าค้าลอยหมดเลยมาสิลงไปเนาะพี่น้องเนาะมาสิลงไปอยู่ลงุงไปบนอยู่ลงุงสิผ้าพี่น้องลงไปไปเบิ่งสันลุงพี่น้องอันเพราะว่านี้เป็นสันสันชีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับนี่คลิปน,นี้ฝากกดแชร์ไ,ไลค์ด้วยพี่น้องด้วย ไอ้เบิ่งคาบรรยาก,กาศที่แบบว่าสนามบินสุวันภูมิอาจจะได้หล,ลายคลิปในพี่นออ้องไอ้จะฝ้าเบื่อกันเด้อ่อ้บนบนสันสีเดี๋ยวเขาสิล้ลงไปส,สามเลวพี่น,อน้องเนาะไปไปองสาวครูเนี่ย ไปก่อนเลยด้อ